สว่านแบต Makita รุ่น Black Edition Limited นะครับ อุปกรณ์มีแท่นชาร์จหนึ่งชิ้น ตัวสว่านสามระบบนะครับหนึ่งชิ้น แบตเตอรี่หนึ่งชิ้น แล้วก็ที่เกาะ เกาะเข็มขัด แล้วก็สว่านหนึ่งชิ้นนะครับ สินค้ามาถึงแล้วมีใบรับประกันให้ด้วย นะครับใบรับประกัน นะครับใบรับประกันให้ด้วยนะครับใครสนใจ สอบถามได้นะครับ ขั้นตอนการใช้งานนะครับ สว่านสามระบบนะครับ มี อันนี้เจาะกระแทก เจาะกระแทกนะครับ นี่เจาะกระแทก เจาะปูน แล้วมีเจาะ อันนี้สว่านใช้กับหมดสว่าน ปรับค่า torque ได้ ปรับค่า torque ได้ ทั้งหมด torque ได้ยี่สิบนะครับ แล้วก็ขันสกรูสามระบบนะ ปรับ ปรับ speed ได้สอง speed speed หนึ่ง speed สอง ของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ